ตื่นเต้นไหมครับ มองหน้ามองหน้า
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยแต่กลัวเสียฟอร์ม
ไม่เพราะเราสวยแบบมั่นใจไง
อ่านะครับ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีภาพนะครับทั้งหมดหนึ่งถึงห้าพี่พีเลือกเลย เอาภาพไหน อย่าเพิ่งเปิดนะ อย่าเพิ่งเปิดนะ เราจะทำเหมือนเกมโชว์อะไรกันนี้ค่อยๆเปิดพร้อมกัน มาส่งให้พี่ เอาเลยครับ
ได้ครับ
และภาพนี้คือภาพ ลองถือดู ลองถือดู มันต้องอย่างนี้ด้วย เออ ถูกนะฮะ ถ้าหลอกเอาไม่ได้นะฮะ อ่ะ และภาพนี้นะครับคือภาพ ปึ้ง เอาละถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว เตรียมตัว เริ่มครับ นี่นะครับรส
White Peach เหรอคะ
White Peach นะครับ
White นี่
ผสมบุกและบาเล่ อันไหน อันไหน White Peach สีอะไรลง
สีส้มสีส้มสีพีช
เลือกจากสีเอาสีส้มเลือกจากสี เลือกจากสีครับอ่าช่วยกันได้นะครับหันไปครบหรือยังอ่าได้ เอ๊ะ เกือบจะถูก มัน มันสูงสามเมตรหรือเปล่า มันยังไง ลองดู อันไหน อันนี้ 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 หันมาดูถูกยัง ถูกยัง ถูกยัง ถูกยัง
ถูกแล้ว
ถูกแล้วแต่ยังไม่ตรง ยังไม่ตรง เออขอให้ตรง ยังไม่ถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่าดิ เออ อันไหน ซ้าย ขวา บน ล่าง ถูก อันนี้เอาพี่ พี่ดูรูปไปดูรูป รูปแล้วเป็นอันนี้ ใช่ไหม ได้ยัง ได้ยัง โอเค นะอ่ะ เดี๋ยวเช็คก่อน เช็คก่อน ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมครับ ถูก โอ้โห สดใสมาก
แกล้งไม่ได้แกล้งเขาถามว่าแกล้งหรือเปล่า
อ๋อ ซึ่งไม่ได้แกล้งนะ
ไม่ได้แกล้งนะพี่ก็สับสนนิดหน่อย
ใช่ มันคล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวทีมงานของเรา ห้าสิบ กว่านาทีเลยแหละครับ อ๋อ นึกว่ายืนมาตั้งนานแล้ว
ห้าสิบวินาที
อ่า ห้าสิบ วินาที
เย
ท่านแรก้นะครับ คนที่สองเชิญเลย